ก่อนเราจะไปดูวิดีโอนะคะ เราจะมารู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศค่ะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหมายถึง การใช้สิ่งแวดล้อมอย่างมีเหตุผล เพื่ออำนวยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไปแก่มนุษย์ค่ะ โดยมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เกิดผลดังนี้ค่ะ 1นะคะ ต้องมีความรู้ในการที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่จะให้ผลแก่มนุษย์ทั้งที่เป็นประโยชน์และโทษ และคำนึงถึงเรื่องความสูญเปล่าในการจะนำทรัพยากรธรรมชาติไปใช้ค่ะ 2นะคะ รักษาทรัพยากรธรรมชาติที่จำเป็นและหายากด้วยความระมัดระวัง ตระหนักเสมอว่าการใช้ทรัพยากรมากเกินไปจะเป็นการไม่ปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อมค่ะ 3. รักษาทรัพยากรที่ทดแทนได้ให้มีสภาพเพิ่มพูนเท่ากับอัตราที่ต้องการใช้เป็นอย่างน้อย และ 4. ปรับปรุงวิธีการใหม่ๆ ในการผลิต และใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และพยายามค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ทดแทนการใช้ทรัพยากรจากแหล่งธรรมชาติให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ของประชากรค่ะ ต่อไปเชิญรับชมวิดีโอของพวกเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Ratrawi Nochboossaba ค่ะ
ผมนายณัฐยศสาเล่นะครับพวกเรามาจากสาขาวิชาการ MEP จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตครับ
หัวข้อของเราวันนี้นะคะ จะมาทำเกี่ยวกับการรักษาระบบนิเวศนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณหน้าหาดกมลานะคะ เพื่อที่เรานะคะจะมาการ จะทำการเก็บขยะค่ะ เพื่อจะรักษาระบบนิเวศ แถวละแวกนี้นะคะ
บริเวณหน้าหาด อุปกรณ์ในการเก็บขยะของพวกเราวันนี้นะครับ ก็คือ ถุงดำนะครับ
ดำนะคะ แล้วก็จะเอาไปใส่เศษขยะนะคะ ที่คลื่นนะคะซัดขยะขึ้นมาบนชายฝั่งค่ะ ไปเริ่มเก็บขยะกันเลยนะคะ
ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
หนึ่งในปัญหาส่วนใหญ่คือขยะบนชายหาดที่นักท่องเที่ยวมักจะทิ้งเอาไว้ในสิ่งนี้เป็นมลพิษต่อทางทะเลอย่างมากค่ะ เราควรจะช่วยกันเก็บขยะชายหาดนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้ว การทำแบบนี้นะคะ นอกจากจะช่วยการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วยังช่วยรักษาความสะอาดให้แก่ชายหาดด้วยค่ะ
เราก็จะมาพูดถึงผลเสียของการทิ้งขยะหน้าหาดนะครับ ขยะจะบดบังความสวยงามของพื้นที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อแหล่งท่องเที่ยวครับ เช่น หาดทราย แนวปะการังเป็นต้น ขยะบางประเภทก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์นะครับ เช่น ขยะที่มีคมและขยะมีพิษ นอกจากนี้ขยะพิษที่ถูกทิ้งลงในทะเลยังสามารถสะสมความเป็นพิษในสิ่งแวดล้อมและสายใยอาหารในระบบนิเวศได้นะครับ สัตว์จำนวนมากตายจากการกินขยะใต้ทะเล เพราะมันเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหาร ส่วนเชือกที่รัดพันทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่สามารถขึ้นมาหายใจได้ เกิดจากชาวประมงได้ทิ้งเศษขยะหรือเศษแหอวนลงใต้ทะเลนะครับ
ต่อไปเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณชายหาดนะคะ ที่เราได้ไปถ่ายทำกันมาค่ะ มีปูเสฉวน และก็ปูลมค่ะ และนี่นะคะก็คือขยะค่ะที่เราเก็บได้นะคะ ต่อไปการปลูกต้นไม้และดูแลรักษาให้คงอยู่นะคะ การปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดโลกร้อนได้ค่ะ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะ และยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของมนุษย์อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะต้นไม้ที่ใช้ปลูกในบ้าน ที่เราสามารถนำมาปลูกในบริเวณบ้าน ในห้องนอน ห้องทำงาน หรือตามมุมต่างๆ ได้ตามความต้องการเลยค่ะ การดูแลระบบนิเวศและก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ การปลูกต้นไม้เนี่ยนอกจากจะเป็นการสร้างความร่มเย็นภายในจิตใจแล้วนะคะ ยังเป็นการช่วยกันดูแลสภาพแวดล้อมของโลกอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เพราะต้นไม้ทุกชนิดนะคะ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศ และมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต ทั้งมนุษย์และสัตว์ หากมีต้นไม้เพิ่มมากขึ้น สภาพอากาศก็จะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับวิดีโอเกี่ยวกับระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมของพวกเรา
เท่าที่พวกเราทราบนะคะว่า ระบบนิเวศเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์เป็นอย่างมากค่ะ ดังนั้นนะคะพวกเรานะคะต้องช่วยกันรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้คงอยู่กับเราไปตลอดเลยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ บ๊ายบาย